สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผม xcrosz ครับอยู่กับ Accident Game จำลองเป็นหน่วยกู้ภัย part ที่ สาม แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันซิมีคดีอะไรที่ยังเหลือให้เราทำอยู่บ้าง อันนี้คือที่เราทำเสร็จไปนะครับ คดีต่อไปเกิดขึ้นตอนกลางคืนครับ Street Race นะครับ ในปี สองพันสี่ น่าจะเป็นการแข่งขันกันแบบว่าแบบถนนผิดกฎหมายนะครับ แข่งขันรถผิดกฎหมายอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าเชี่ยกูควรไปช่วยไหมเนี่ย ฮะแข่งรถกันแบบผิดกฎหมายนี่ไม่น่าสนับสนุนโอ้โหมีแต่รถแพงๆเว้ยแต่ไม่ได้ครับ เราเป็นนักสืบ เราต้องแบบว่าทำทุกเคสนะฮะเลือกทำไม่ได้เดี๋ยวเรามาสืบความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันตรงนี้เนี่ย มาดูดิมีแต่รถแพงๆดูดิโหแล้วตอนกลางคืนด้วย ช่วยใครก่อนดีวะเนี่ยคันไหนดีวะ รถคันไหนสวยเราช่วยคันนั้นก่อนดีไหม <laughs> เฮ้ย แล้วยังไงทำแบบนั้นไม่ได้ นะครับ อ๋อ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ขับรถมาแต่เดินมาว่ะ เฮียเพลงโคตรเฟี้ยว อุ้ย โอ้กำลังฟังเพลงเพลินๆอยู่เลย อยู่ดีก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น โอ้ชิบหายแล้ว เนี่ยแหละผลของการเป็นเด็กแว้นนะครับ อย่าเป็นเด็กแว้นเลยท่านผู้ชมไม่งั้นจะตายเร็วแบบนี้ครับ โอ้โหกระเด็นออกมางี้เลยเหรอ เชี่ยชิบหายแล้ว โอ้โหเอ้ยนี่มันอันนี้เหมือนไม่ใช่นักแข่งเหมือนเป็นแบบคนไร้บ้านมากกว่าแล้วคนไร้บ้านซวยอย่างงี้เหรอ ไอ้บ้าเอ้ยกูไม่ควรช่วยพวกมึงหรอกจริงๆอ่ะดับเครื่องไงวะ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย Engine Smoke โอ้โห ดูดิดับเครื่องได้ปะ ดับเครื่องไงวะดับเครื่องก็ไม่ได้แล้วคันเนี้ย อ๋อเราต้องโทรหานี่ก่อน Emergency ก่อน ไปก็เอาแบตหมดอีกชิบหายแล้วครับ แบตหมดแล้วทำไงอะโทรศัพท์คนอื่นมีปะ นี่ไงโทรศัพท์ตกอยู่ตรงเนี้ย นี่โทรศัพท์ปะ ไม่ใช่อีก เชื่อเอ้ยโอ้โหแล้วแบบ แล้วกูต้องทำไงวะเนี่ยต้องหาโทรศัพท์คนอื่นครับ คนไร้บ้านคนนั้นน่าจะไม่มีโทรศัพท์ เฮ้ยใครมีโทรศัพท์บ้างขอยืมไปดิ เชย มีอะไรบ้างหลังรถพวกมึงไม่พกโทรศัพท์กันเงี้ยวะ โหแล้วแบบเลือดไหลลงเรื่อยๆเราทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย call emergency โทรศัพท์กูแบตหมดอีก ลองทำอะไรครับลองทำอะไรนี่ไงโอ้โหโทรศัพท์สาธารณะเออต้องงี้ดิวะ มา หยอดเหรียญหน่อยไหม กูมีเหรียญไหมเนี่ย หมอ หมอครับ รับสายช้าจริง หมอส่งคนมาช่วยด่วนเลยมีแก๊งเด็กแว้นสองคันชนกันเอง ชิบหายแล้วเราเอาไงต่อดี เอาไงต่อดีครับ ก็ต้อง ดับเครื่องก่อนอันดับแรกโอเคดับเครื่องแล้วดับเครื่องแล้ว ดับเครื่องแล้วครับ โอ้ต้องเข้ามาในรถอีกต้องเข้ามาในรถเพื่อดับเครื่องนะครับ ไหนวะ โอเคเรียบร้อย ทีนี้ต้องไป mark นะครับว่าเกิดอุบัติเหตุ มีกี่อันเนี่ย emergency flare เราต้องใช้ flare เหรอต้องจุด flare เอานะครับ มีกี่อันเนี่ย flare น่าจะมีหลายอันอยู่ มันเป็นสามแยกครับต้องวางไว้สามที่นะฮะ ในเมื่อป้ายไม่มีเราก็ต้องใช้ flare โอ้ยเกมเกม lag เกม lag เกม lag วางไว้ครับผม โอเคเยี่ยม ต่อไปเช็คเหยื่อก่อนครับผม คุณเป็นไงบ้าง คุณปลดเข็มขัดก่อน เช็คเหยื่อคนนี้ก่อนเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้ยนี่เจ้าพ่อขายยาปะเนี่ยใส่ชุดซะหล่อเลย โอเคคนนี้ยังหายใจครับคนนี้น่าจะรอด คนนี้ก่อนดีกว่าอันตรายสุดนะครับ โอ้โหบาดแผลเพียบเลย มีสติอยู่หรือเปล่า เจ็บหนึ่งเจ็บสองโอ้โหคนนี้บาดเจ็บหนักสุดครับ โอ้ยดูดิ เฮ้ยคนนี้ยังหายใจอยู่ครับ ชิบหายละ นะฮะ เอ่อ เข้าไปดูคนนี้หน่อยสิ คนนี้ก็เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมมีผู้บาดเจ็บสี่คนวะ อีกคนนึงอยู่ไหนวะ แต่ผมผมเห็นแค่สองเองนะเนี่ยต้องปลดเข็มขัดก่อนครับผมต้องรีบช่วยครับไม่งั้นอีกคนนึงตายแน่ มีคนเจ็บหนักอยู่ คนนี้ไม่หายใจแล้วครับ คนนี้ได้เลี่ยงเจ๊งกระบงมาแล้ว อีกคนนึงอยู่ไหนวะ อีกคนนึงใครอ่ะ คนนี้เหรออ๋อคนนี้คนนี้คนนี้ ปลดเข็มขัดก่อนไม่ได้ต้องเขย่าก่อนรู้สึกตัวหรือเปล่าเขาไม่รู้สึกตัวครับ เจ๊ คู่ผัวเมียนี่แบบ ซิงทั้งคู่ดูดิ โอ้ยชิบหายละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูให้แน่ใจก่อนนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแน่ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่ไหนวะนี่ไงป้ายนี้ไงครับผม โอเคถนนนี้นะครับ แล้วก็ถนนนี้ ถนนเหนือถนนใต้ป่ะ ใช่ป่ะถนนที่แปดทางใต้นะครับผม ต่อไปอ่าต้องใช้เครื่องนี้ครับผม ช่วยชีวิตคนก่อนคนนี้ยังหายใจอยู่ทำอะไรได้บ้าง อ๋อต้องเขาเอาเขาออกมาจากรถก่อนหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ครับคนนี้ออกมาจากรถไม่ได้ เคลื่อนย้ายไม่ได้ คนนี้ทำอะไรได้บ้าง หรือว่าเราต้องโทรถามหาคำแนะนำก่อน ไม่ได้ครับผม Pass information to dispatch dispatcher ไปที่ตัวโทรศัพท์ได้ไหมเอาครับเราต้องโทรถามเขาก่อนว่าตอนนี้เราควรจะช่วยยังไงเพราะว่าคนคนจรใกล้ตายแล้วอ่ะ โอเค โอเคครับผม เขาบอกว่าให้เราเอาเขาออกมาจากรถก่อนนะครับก่อนที่รถพยาบาลจะมานะครับออกมาจาก sport car ก่อนคันแรก โอ้ยตรงนี้โดนแจม เฉยอ่ะล่ากมาก่อนครับผม เดี๋ยวเราเราต้องช่วยเหลือคนนี้ก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นแย่แน่แต่เรายังช่วยเขาไม่ได้เลือดเขาไหลจะตายอยู่แล้วน่ะเฮียจะทันไหมวะ แล้วคนนี้เอาออกมาได้ปะ คนนี้ออกออกออกมาไม่ได้ครับผม ยังไงเราก็ต้องช่วยเหยื่อคนนี้ก่อนใช่ปะ โอเคไม่เป็นไร ในเมื่อเกมให้ทำแบบนี้ ในเมื่อเกมไม่ทำแบบนี้ครับผม เราก็จะทำแบบนี้ก่อน โอเคครับ ต่อไป ใส่หน้ากากให้เขาก่อนครับ แล้วก็ปั๊มหัวใจ เริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามสิบครั้งนะครับผม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า สามสิบ คนนี้เป็นไงบ้าง ผายปอด ต้องผายปอดครับ ผมอยากช่วยคนจรก่อนอ่ะเพราะเขาจะตายอ่ะ โอเค คนนี้ไม่หายใจแล้วครับคนนี้น่าจะตายว่ะ อ้าวให้ช่วยแค่นี้เหรอแล้วที่เหลืออ๋อรอรถพยาบาลครับ เพราะว่าเขาแนะนำบอกว่าให้เอาคนรถออกจากรถสปอร์ตก่อนนะครับ เรียบร้อย เราช่วยเขารอดได้แค่คนเดียวครับ โอ้ยสงสารลุงคนนี้มากเลยอ่ะ โอเคเรามีเบาะแสอยู่สี่นะครับมีตะกร้าตรงนี้น่าจะเกี่ยวกับคนจรคนเมื่อกี้นะครับ เราก็ต้องไปดูที่อันนี้ไม่เกี่ยว รอยกระจกแตกนะครับ เกิดจากการที่รถชนกันอย่างแรงครับผม แล้วก็ตรงนี้มีอะไรเนี่ย cardboard ไม่น่าเกี่ยวครับ มาดูซิเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รอยเลือดตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไร ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ ต้นไม้ตรงนี้ เราต้องหาความจริงให้ได้ แล้วทำไมอีตาลุงคนนี้มันถึง ออกมาจากตรงนี้วะเพราะเขาเข็นรถเข็นมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วรอยยางเนี่ย ตรวจอะไรไม่ได้เลยเหรอ หลังรถทำอะไรได้บ้างไหม นี่ไง เบาะแสจากรถ sport car คันนี้นะครับผม แล้วก็สมาร์ทโฟนชัดเลยครับเล่นโทรศัพท์ไปด้วย แล้วก็ขับรถไปด้วยแน่เลยว่ะอันดับแรกนะครับเพราะเล่นโทรศัพท์ไปด้วยอันดับที่สองนะครับก็เลยไม่ดูทางเห็นคนจรเนี่ย เอ่อขับออกมากำลังข้ามถนนแล้วก็แบบเหมือนเขาจะพยายามข้ามทางม้าลายปะ เออแล้วแบบก็ชนนะครับเกิดจากการชนกันอย่างรุนแรง นะครับผมแล้วก็ ใช่วะถูกก็วะไม่ใช่วะ อ่าไม่ใช่อันนี้หรอ นี่ นะครับ ก็เนื่องจากว่า sport car นะครับรถสปอร์ตคันนี้เบรกอย่างแรงนะครับผม แล้วก็เกิดการชนกันอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับ ปิดคดีเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรเล่นโทรศัพท์ขณะขับขี่ครับและเนี่ยครับคนที่เขาไม่ได้ซิ่งไปด้วยอย่างวิลเลียมแมดด็อกคนนี้เขาก็ตายครับจากการถูกรถชนครับ โอ้โหโคตรน่าสงสาร แล้วผู้ชายคนนี้คนที่ขับรถสปอร์ตคนนี้ครับ ที่เล่นโทรศัพท์มือถือดันรอด What the fuck สรุปรอดสาม คือไอ้สองคนที่มันเป็นคู่กรณีไม่มีใครตายเลยแต่คนจรตายแล้วไม่ จำไว้นะครับ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อนะครับอย่าประมาท คุณดูดิคนน่าสงสารนะอะไรวะเนี่ย โอ้โห What the fuck นะครับเหมือนจะมีคนโทรมารับโทรศัพท์หน่อย อะไรเนี่ยก็ยังมีเคสเตรียมให้เราอยู่นะครับก็คือทำคดีต่อไปได้นะครับมีอีกสามเคสครับอันนี้ก็ตอนกลางคืนเหมือนกัน Highway Disaster นะครับเป็นทางด่วนนั่นเองปีสองพันสิบเจ็ดครับ นะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เคสเมื่อกี้มึงบอกว่าปีสองพันสี่แต่มึงมีสมาร์ทโฟนเหรอ มึง <laughs> มั่วปะเนี่ยสมาร์ทโฟนตอนปีสองพันสี่มันยังไม่มีนะเว้ย เกมมึง ยังไงเนี่ย พลาดจุดนี้ได้ไง เดี๋ยวเขาเขียนตัวเลขผิดวะโอ้ยอันนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะครับผม ไปดูกันครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับกับคนคนนี้ โอ้ตอนนี้เราอยู่บนทางด่วนนะครับประเทศฮังการีครับปีสองพันสิบเจ็ดคามารอมเอสเตอร์กอม โอ้ โหแล้วมันแบบ โคตรมืดเลยว่ะท่านผู้ชมคือแม่งมืดจัดเลยว่ะ เชี่ยโคตรมืด ต้องหยิบโทรศัพท์ก่อนอันดับแรกครับจากที่เราได้เรียนรู้มานะครับ โทรก่อนเลย นะครับ หนึ่งหนึ่งสองเสีย เสียครับ มีอุบัติเหตุ โอเคเขาบอกขอบคุณที่เราโทรมา แล้วอันนี้ให้เปิดอะไรวะเฮ้ยอ๋อไฟฉายโอเคสวย โอ้ยมีรถขับมาอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเราต้องไป mark จุดอุบัติเหตุก่อนนะครับ อันดับแรก เปิดรถขึ้นมาแล้วก็ เอา โอเคจุด mark จุด mark มีแค่อันเดียวเองเหรอ ชิบหายแล้ว อีกอันหนึ่งต้องไปหาจากรถคนอื่นใช่ไหมเนี่ย โอเควางตรงนี้ก่อนครับผม ได้อยู่โหแต่ตรงนี้มืดมากต้องเปิดไฟฉายวะ ไม่งั้นไม่ไหว ต้องดับเครื่องของรถทั้งสามคันก่อนนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เปิดท้ายรถอ๋อนี่ไงที่ mark โอเค แล้วก็อย่างอื่นไม่ต้องเก็บแล้ว ดับเครื่องก่อน อ้าวเจ๊คนนี้รอดโอเคไม่เป็นไร โอเคครับผม เขาบอกว่า ในชีวิตจริงเนี่ยการดับเครื่องนะครับจะช่วยหยุดการเกิดประกายไฟได้นะครับไฟจะได้ไม่ไหม้นั่นเองเพราะงั้นควรดับเครื่องก่อนนะท่านผู้ชมน้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับ โอเค เราเดินกลับไปครับ แล้วไงต่อครับ เอ่อเราต้องเปิดรถคันนี้ใช่ปะ เอ้า เปิดไม่ได้อ่ะ See if you can find a way get to the driver เอ้า แล้วจะเข้ายังไงอ่ะ Too danger to break เอ่อ need something heavy ต้องการอะไรที่มันหนักมากๆ เพื่อมาทุบนะครับ อะไรวะเนี่ย หินเหรอ แล้วเนี่ย อ้าว นี่ก็เปิดไม่ได้ Perhaps use something pry to this door ต้องหาอะไรมาแงะนะครับ อันดับแรกเลยคือกูจะเอาอะไรมาทุบรถก่อน มีอะไรไหมวะ แถวเนี้ย โห ไม่มีเลย ข้างทงข้างทาง เอ่อ ไฟฉายเหรอ เชี่ย กูจะเอาอะไรมา เจ๊ มีอะไรปะเจ๊ มีอะไรหนักๆบ้างวะ นี่เหรอ อันนี้ทุบได้ปะวะ นี่น่าจะทุบได้อยู่นะ นี่ไง โอเคครับ แล้วไงต่อ ทีนี้ปลดล็อกประตูนะครับ เขาบอกให้เราปลดล็อกประตูแล้วก็เปิดประตูเข้าไป แล้วก็ อู้ เราได้ เราได้อะไรมาครับ นี่ปลดล็อกประตูได้แล้ว โอเค ส่วนอันเนี้ยเอามาแงะได้ อ่า ได้ของจากรถตู้นะครับผม เฮ้ย เดี๋ยว แล้วก็ดับรถครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราดับรถหมดแล้วนะครับ เราต้องเช็คก่อน เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คนเนี้ยเป็นไง คนนี้ไม่หายใจครับผม ด้านล่างเจ็บขาหรือเปล่า เจ็บแขน แล้วก็เจ็บหัวเหรอ เจ็บอะไรกะ คนนี้เจ็บอะไรวะ อ๋อ เจ็บแขนนะครับ โอเค แล้วคนนี้ล่ะ ลุง ลุงครับ โอ้ย คนนี้ยังหนุ่มอยู่เลยไม่ลุง คนนี้เจ็บอะไรบ้างเนี่ย โอเค เช็คก่อนครับ เหมือนจะไม่ได้สตินะคนนี้ เฮ้ย คนนี้ยังหายใจอยู่ โอเค คนนี้ยังรอดชีวิตได้อยู่ครับ คนนี้ไม่น่าเป็นไรมากครับผม คนนั้นเจ็บหนักสุด แล้วก็ไม่หายใจแล้วด้วย โอเคครับ ส่วนเจ๊คนนี้เป็นไรปะคนนี้ไม่เป็นไรครับ Ma'am you can hear me ตอนนี้เธอกำลังมึนงงจากอุบัติเหตุอยู่ ก็ปล่อยเธออยู่คนเดียวสักพักก่อนนะครับ เช็ค location มีกิโลเมตรอ๋อ โอเค เราต้องไปดูว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค หลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบแปด ครับผม โอเค ขอบคุณสำหรับข้อมูล เดี๋ยวจะส่งคนไป ทีนี้ก็ต้องช่วยผู้รอดชีวิตก่อนนะครับผม เอา seat belt ออก ดึงออกมา ช่วยเหยื่อก่อน โอเค first aid เหมือนเดิม ใส่ถุงมือ แล้วก็จัดท่านอนให้ดีนะครับ ข้อปาก หัวใจไม่รู้เต้นอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเราต้อง ซี พี อาร์ ก่อน สามสิบ ครั้งครับ ทำเหมือนเคสเมื่อกี้ ฮึบ ฮึบ จงรอดนะเพื่อน อย่าตายนะเพื่อน ทุกคนจะต้องรอดไปด้วยกัน โอเค มึงอย่าเพิ่งหายสกอร์ตอนนี้เขาจะตายหายแล้วกูต้องผายปอดเขาก่อน โอเค ตื่นสิเพื่อน ยังครับ น่าจะเดี้ยงแล้วเรียบร้อยนะครับน่าจะตายหนึ่งรอดสองครับ ไอคนขับรถเอ รถตู้ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มาแล้วครับ มืดด้วยนะครับรอบนี้โอเคเรามาสืบหาสาเหตุกันโอ้โหมีอยู่เจ็ดอย่างนะครับผม รอย mark ตรงนี้นะครับรอยยางนะครับชนกันอย่างรุนแรง จนจนหักเลยทีเดียวเชียว รถคันนี้ชน นะครับ กระจกรถหายไปไม่น่าเกี่ยว แล้วก็มีอะไรกันที่เราเพิ่งได้สี่เองนะเนี่ย มีรอยยางตรงเนี้ยเกิดจากการเบรกกระทันหันหรือเปล่า ไม่น่าเกี่ยวนะครับ เชื่อกูจะไปรู้ได้ยังไงวะเนี่ย ที่แผนที่ตรงนี้มันก็กว้างเหมือนกันนะ เราเช็คก่อนนะครับ รถคันนี้ล่ะ โดนชนท้ายหรือเปล่า นี่ไง ล้อไม่เกี่ยวนะครับล้อเบี้ยวไม่เกี่ยว กระจกหาย อะไรเนี่ย โดนขูดนะครับโดนขูด แล้วก็อะไรอีกวะ โอ้ยเจอรอยยางแล้วท่านผู้ชม ก็เท่าที่ผมเดานะ ก็น่าจะเป็นรถคันนั้นแหละรถสปอร์ตคันนั้นแหละ ขับมาด้วยความแรงนะครับ แล้วก็แบบเหมือนฝนมันตกด้วยว่าถนนมันเงาเงาถนนน่าจะลื่นอ่ะใช่ป่ะแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น ซึ่งคันนี้ก็น่าจะอาจจะไม่ได้โดนชนท้ายเพราะว่าสภาพหลังยังดีอยู่อาจจะเฉียวๆกันนะครับ ประเด็นคืออีกเบาะแสหนึ่งนี่อยู่ไหนวะ แล้วก็อุ๊ยนี่ไงโหอันสุดท้ายอยู่ซะสุดเลย อ๋อเสียการควบคุมนะครับมีรอยกระจกตรงนี้ด้วยเสียการควบคุมตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะฮะโอเคครบแล้วนะครับอันดับแรกเลยเขาเสียการควบคุมก่อน จน ล้อแตกอ่า นะครับก็คือล้อเนี่ยสะบัดนะครับ จนไปเฉียวน่าจะเฉียวคันนี้ เฉียวไม่ใช่หรอ หรือว่ากระเด็นกระเด็นเลยวะกระเด็นตรงนี้เลยก็ไม่ใช่นี่ไงจงมีรอยยางนะครับ จน แบบว่า นางคนนี้ก็เหมือนกันนะครับเสียการควบคุมเหมือนกันน่าจะเสียการควบคุมทั้งคู่นะครับจนไปชนกับแผงกั้นนะครับ แล้วก็ กระเด็นข้ามมาฝั่งนี้ จน มา กระเด็นข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับล้อหักแบบดิฟอย่างแรงนะครับ แล้วก็มาชนกับรถตู้ครับผมเย้ เสร็จไปอีกหนึ่งคดี อ้าวแต่ว่าแดเนียลคนนี้ตายครับโอ้โหน่าสงสารสุดครับผม แต่ว่าคนขับรถตู้รอดนะครับส่วนเจ๊คนนี้ก็รอดนะผมสรุปตายหนึ่งครับคนขับรถเร็วตายนะครับเสียการควบคุมนะครับท่านผู้ชม อุบัติเหตุนะครับอย่าประมาทเด็ดขาดนะท่านผู้ชมจำไว้นะครับเกมนี้ก็สอนให้เรารู้แล้วนะครับ รู้ให้เราเท่าทันอุบัติเหตุ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม